สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้แม่นุ่นอยู่อำนาจเจริญค่ะ อยู่กับยายอีกแล้ว เออ มื้อก่อนก็มา มื้อนี้ก็มาอีก
เออ
มาอะไรนะคะพี่น้อง เพราะมาเทื่อก่อนแม่นุ่นก็ได้มาตรวจเช็คบ้านนะคะ เพราะว่าเราเห็นอะไรที่มันเก่าๆ เยอะแล้ว มื้อนี้แม่นุ่นก็เลยมารีโนเวทใหม่ ก็บ่ได้รีโนเวท ก็ซื้อของเข้ามา เห็นบ่ ตอนนี้ซื้อพัดลมมาให้ช่างติดให้ใหม่นะคะ แล้วก็ย้ายแอร์จากห้องเก่าไปให้ยายกับพัดลม เดี๋ยวเราจะซื้อที่นอน ซื้อเตียง กะเปลี่ยนผ้ามงผ้าม่าน ติดแอร์ให้ยายกับตาใหม่ อยากให้ยายได้นอนดีๆ ค่ะ เพราะว่ายายดูคลิปธิดาพรทุกวันนะคะ ยายเป็นคนปั่นวิวค่ะ เงินส่วนหนึ่งก็มาจากยายหลองด้วยนะคะ ขอบคุณยายหลองมากๆ นะคะ ฝ่ายสนับสนุนด้วยนี่พี่น้อง เออ นี่พัดลมนี่สิเปลี่ยนออกนี่ เพราะมันใกล้สิตายแล้ว พัดลมเปลี่ยนออกว่าได้ทองเบนซ์นะคะ มาติดให้ ฝุ่นทองเบนซ์ <laughs> เดินทางมาจากอุบลเลยนะคะทุกคน นี่อุปกรณ์เฮา ช่างกำลังติดแอร์ ติดพัดลมใหม่ให้ยายกับตานะคะ ดีใจปะยาย
ดีใจแล้ว ดีแล้ว
เออ
หลานมาเปลี่ยนให้
เออ จังสิบะสว่างเสวย ห้อง
หลานมาเปลี่ยน เออ เฮ็ดให้เบิดซุแนว
ห้องก็ให้อยู่ดีๆ
ยายก็เก่งอยู่ดอก บ่อยากให้เฮ็ดปานใดดอก หลานน่ะบ่ฟัง เออ หลานน่ะอยากเฮ็ด
เออ ให้เฮ็ด เฮ็ดให้ ตอนนี้สั่งเตียงแล้ว
อุ้ย
สั่งที่นอนแล้ว เดี๋ยวเขาเจ้าสิมาส่ง
โอ้ย นวลเด้อ เฮ็ดแม่ใหญ่คักแต่นวล
เออ นอนดีๆ ตัวเนาะ แม่ใหญ่ เปิดแอร์ช่ำๆ พุ้น
แม่ใหญ่เลยอยากจังได๋ นุ่นคือเฮ็ดคักแต่เนาะ เออ นุ่นคือสิเฮ็ดให้แม่ใหญ่ก็ โอ้ย แม่ใหญ่ก็เก่งอยู่ได้ ย่านนุ่นเบิดเงิน
บ่ มันเป็นหยังดอก
เฮ้ย เนาะ
เฮ็ดให้เนาะ เออ ลืมบอกพี่น้อง อัน ที่ดินเฮือนใหม่ธิดาพรอยู่อำนาจนี่เป็นที่ดินยายเด้พี่น้อง เออ ยายเอาให้เด้ เป็นที่ดินยายหลองเด้ ยายเอาให้เฮ็ดบ้าน ให้อยู่ให้เซา ก็เลยจะตอบแทนยายด้วยนะคะพี่น้อง นี่ยอดวิวหลายๆ นี่ขึ้นย้อนยายหลองเด้อ สิบอกให้นะยายเนาะ กดแชร์ทุกวัน กดแชร์ทุกคลิป เบิ่งคลิปนี่แต่ต้นจนจบทุกคลิปจ้า เออ บ่มีคลิปใหม่แล้วก็เบิ่งคลิปเก่าวนไปวนมา นะคะ รายได้ส่วนหนึ่งก็มาจากยายหลองด้วยนะคะพี่น้อง แล้วก็สิเฮ็ดให้เราอยู่ดีๆ ซะก่อน เออ ผู้เฒ่าจะได้มีความสุข บ่เป็นโรคซึมเศร้า
ได้หลานเนาะ คันซั่นก็ขอบใจหลานหลายๆ แล้ว
จ้า
มาเฮ็ดให้ ยายก็ย้านหลานเบิดเงินก็บ่อยากให้เฮ็ดดอก
บ่เบิดดอก หาใหม่ได้อยู่
เอ้ย บ่อยากให้เฮ็ดดอก ยายก็
อวยพรติล่ะ ให้ได้คืนหลายๆ ก็ว่าติล่ะ
เออ
เนาะ
แม่นอยู่นุ่น ก็ให้นุ่นทำมาค้าขึ้น
จ้า
เฮ็ดหยังก็ให้ได้ ให้ดี ให้ดี เฮ็ดบ่พอได้ให้ได้เฮ็ด บ่มีก็ให้พอมีก็ให้มี เออ ให้ร่ำรวยขึ้นไป ยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อหล่าเด้อ
สาธุ เออ
คลิปก็ให้ปังๆ
เออ ให้คนเบิ่งหลายๆ
ให้คนเบิ่งหลายๆ
จ้า
แม่ใหญ่การสนับสนุนอยู่
เออ สนับสนุนตลอด
ให้อีหล่านี่ ร่ำรวยขึ้นไป ยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อ
สาธุ สาธุ เสื้อนี่ก็ธิดาพรซื้อ
เสื้อก็แม่นเบิด ให้สมหวังในครอบครัวลูกผัว
จ้า จ้า
ฮักแพงแบ่งปัน จ้า เด้ออีหล่า
สาธุจ้า
ฮักแพงแบ่งปัน ฮักกันไปเรื่อยๆ อย่าสิถิ่มกันกลางป้องท้องลำเด้อ
เออ มันต้องอยู่นำกันตลอดไปแม่เนาะ
แม่น
ประคองกันไป หาซอยกัน สร้างซอยกัน
คิดฮอดอยู่หลานก็ได้
เออ บ่ได้เอามานำ เดี๋ยวเทื่อหน้า เทื่อหน้าสิพามา
หลานก็ไข้หวัด เด็กน้อยช่วงนี้เขาเป็นไข้
เออ เพ่งพินกับโตฮ้อนพี่น้อง มื้อเช้านี้เลยว่าสิ ที่แรกว่าสิ พ่อเบสนั่นก็ยากนำมันแข่งเรือ ว่าสิมากับย่าสวยกับเพ่งพิน แต่ว่าเพ่งพินปัดไข้ก็เลยบ่ได้เอามา
แม่น
ก็เลยมาผู้เดียวจ้ะ
คันไข้ก็บ่อยากเดินทางแล้ว
เออ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะคะพี่น้อง อยู่กับยาย ยายไล่กับเฮ็ดน้ำกินอยู่หลังบ้าน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างนะคะทุกคนค่ะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนพัดลมเก่าออกนะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นพัดลมใหม่ที่ซื้อมา เดี๋ยวจะติดเพดานนะคะ เดี๋ยวเปิดห้องตากับยายนะคะ นี่คือยายไลทำความสะอาดใหม่แล้วเรียบร้อย นี่จะติดแอร์ตรงนี้นะคะ นี่เดี๋ยวพี่ดาพ่อไปซื้อเตียงซื้อนี่มาใส่อีก ปกติตากับยายนอนที่ฟูกนะคะ แม่นุ่นย้ายแอร์จากห้องเก่าพี่น้อง นี่ จากห้องเก่ามาให้ตากับยาย เพราะว่าไม่ได้ใช้ ไม่มีใครอยู่แล้ว เพราะว่าก็มีบ้านหลังใหม่สองหลังแล้ว พ่อกับแม่ก็ไปอยู่พุ้นอยู่นี่ บ่มีไผ มีแต่ตากับยาย ก็เลยย้ายไปให้ลาวซะพี่น้อง ให้ลาวอยู่ดีๆ ซะ ลาวสิได้สดชื่นแจ่มใส <laughs> บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ บ้านแต่ธิดาพรเกิดพุ้นพี่น้อง เออ อยู่นี่มานะคะ พี่น้องบ่เคยไปไส นี่เป็นบ้านตากับยายนะคะ พ่อกับแม่ก็อยู่ ตะกี้อยู่นำกันรวมกันหกคนเนาะ อยู่นำกันครอบครัวใหญ่เด้อพี่น้อง สมัยตะกี้ เทิงน้าเทิงหยังก็อยู่นำกัน แต่ว่าทุกมื้อนี้ก็แยกย้ายกันไป อันนี้เป็นห้องเจมส์น้อยค่ะทุกคนค่ะ เออ ห้องเจมส์น้อยก็สิฮกคือกันแล้วก็ห้องธิดาพร เพราะว่าเจมส์น้อยก็ไปอยู่เฮือนหลังใหม่นะคะ บ้านหลังนี้หลังใหญ่หลังยาวนะคะพี่น้อง ชั้นสองก็มี เออ ตะกี้พ่อกับแม่ก็นอนชั้นสอง แต่ตอนนี้พ่อกับแม่ไปนอนบ้านหลังใหม่แล้ว โอ้ พี่น้อง ตอนนี้ก็ติดแล้วนะคะ นี่ ช่างมืออาชีพเลยพี่น้อง ใส่ท่อเดินสายไฟพุ้นเด้อ สิบอกให้ เออ อันนี้ก็จะเป็นสายแบบสมัยเก่านะพี่น้อง แต่สมัยธิดาพรเนี่ยเป็นเด็กน้อย นี่ก็จะเป็นสายแบบต่อมาเลยจังซี้นะ เก่ากว่าละพัดลมตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนใหม่ ใส่แบบนี้เอานะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแอร์ที่เราย้ายมานะคะ ล้างแล้วเรียบร้อย โดยทีมงานทองเบนซ์ ช่างแอร์ในตำนานพี่น้อง ผู้ใดอยากติดแอร์ เอิ้นทองเบนซ์ได้ตลอดเวลา เดี๋ยวตอนนี้เราจะถอดของเก่าออกแล้วนะคะทุกคน ห้องนี้กำลังจะทำการติด ทุกคน ตอนนี้เวลาบ่าย 3 นะคะ ฝนจะตก เบิ่งลม ป๊าด พี่น้อง ตอนนี้ไฟก็ดับนะคะ แอร์ติดบ่ทันแล้ว พัดลมก็บ่ทันแล้ว 100% กำลังต่อไฟ เดี๋ยวแม่นุ่นก็จะเดินทางกลับก่อน เดี๋ยวให้ทองเบนจัดการต่อ
ไฟก็ดับ
ไฟก็ดับไปเบิดแล้วพี่น้อง แบบมืดในเฮือนเบิ่งแน่ เออ จ้า เปิดแฟลชเอา เฮ้ย ทาปอนจะเดินทางกลับก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ช่างทำกันต่อนะคะ บ๊ายบายยาย
เอาเมือแล้วบ่เนี่ย
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย โชคดีเด้ออีหล่า
จ้า บ๊ายบายค่ะ เออ เดี๋ยวถ้าเตียงมานี่ฮอด เดี๋ยวสิหามื้อมาอีก
เออ สิมา
เออ เดี๋ยวสิหามื้อมาอีกอยู่ เหมือนกันเด้อ